สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับลิสานะคะ วันนี้ลิสามีข่าวอัปเดตของธกสนะคะ หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์มาบอกกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางธกสนะคะ ได้ปล่อยเงินกู้ฉุกเฉินให้กับเกษตรกร แล้วก็คนที่เป็นครอบครัวของเกษตรกรนะคะ ได้กู้เงินนะคะรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ โดยที่นะคะดอกเบี้ยก็เป็นดอกเบี้ยที่ถูกมาก ซึ่งเป็นดอกเบี้ยที่คงที่ด้วยอัตราดอกเบี้ยอยู่แค่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยก็สามารถ เข้าไปนะคะกู้ได้ โดยที่นะคะเขามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ธกส.ให้โปรโมชั่นดีๆ ตรงที่ว่าสามารถนะคะพักชำระหนี้ได้ หก เดือนแรกนะคะ นับตั้งแต่วันกู้เลย แต่ว่าระยะเวลาทั้งหมดนะคะ ที่คุณจะผ่อนชำระคืนให้กับธกส.นี่ก็คือไม่เกิน สอง ปี หก เดือน และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ที่ดีไปกว่านั้นเนี่ยในเรื่องของค่าชำระค่างวดในแต่ละเดือนในแต่ละงวดเนี่ยเราสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยสามารถจะแบ่งเป็นเป็นแบบชำระ สาม เดือน หรือชำระ หก เดือนแบบนี้ หรือกี่เดือนเราก็แบบไปคุยกับทางแบงค์เขาได้นะคะ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม เดือนกับ หก เดือนอย่างนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปติดต่อนะคะที่ธกส.นะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี หกสี่ นะคะ หรือว่าคุณจะเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะของธกส.ก่อนก็ได้นะคะ คือ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี นะคะ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะในการกู้เงินค่ะ สวัสดีค่ะ